สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินผัดไทยเสาชิงช้ากันนะคะ ที่ร้านบ้านผัดไทยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นผัดไทยโบราณนะคะ รสชาติจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวความอร่อยที่ลงตัวที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ จะมีทั้งผัดไทย ข้าวผัด อาหารตามสั่งต่างๆนะคะ สามารถทานได้เลย น้ำเฉาก๊วย
ได้ไหม
น่ากิน
เดี๋ยวเจ๊ถ่ายเอง อ่า
โอ้ดูควันเนี่ยขึ้นเลย
อร่อยไหม อันนี้ อันนี้ผัดไทยอะไรคะ
ผัดไทยธรรมดาค่ะ
อ๋อไม่มีงอก
ไม่มีงอก
ออกไว้
เออนี่ก็น่ากิน
จุกๆเลยเนี่ย
ร้อนๆเลยควันขึ้น
ไปเลย เยอะอ่ะเยอะมากเลย
เออ
แน่น อืม
อืม
ไว้เรามากินข้าวกันอีกนะคะ